วันนี้ก็รู้สึกว่าแต่ละฝ่ายแต่ละคนก็มีความตึงเครียด นะครับ YouTube แต่ละช่องมีความตึงเครียด เอฟ ซี นะครับหลายคนของลุงพลป้าแตนก็มีความรู้สึกเสียใจผิดหวัง แล้วก็ไม่ผิดหวังอย่างธรรมดานะครับผิดหวังอย่างแรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับซึ่ง จนวินาทีนี้ นะครับผมเองก็ยังนั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ นะครับแต่เอาละในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตน แล้วก็ฝากข้อคิด นะครับหรือแนวความคิดอย่างหนึ่งให้กับลุงพลป้าแตนนะครับว่า เอ่อ อยากจะขอให้ลุงพลป้าแตนเรียก สิ่งสิ่งหนึ่งกลับมาให้เร็วที่สุด นะครับนั่นก็คือการเรียกสติ นะครับเรียกสติสัมปชัญญะของตนเองกลับมาให้เร็วที่สุด เรียกขวัญกำลังใจ ของตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุด นะครับ นะฮะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ในช่วงแรกแต่ละคนก็คงจะต้องช็อกกัน เกิดอาการช็อกกันตกใจ ลุงพลป้าแตนเองก็ตกใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด นะครับ วันนี้ทีมงานทนายได้มีการถอนตัวออกไป นะครับโดยอ้างเหตุผลว่ามีความเห็นไม่ตรงกัน กับทางลูกความ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของ เอ่อเหตุผลของเขา นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงไม่ก้าวล่วงนะครับก็ไปว่ากันระหว่างตัวความกับลูกความ ส่วนตัวผมเองก็มานั่งไตร่ตรองว่าเออตัวเราเองก็เป็นทนายความในคดีของลุงพลป้าแตนเหมือนกัน นะครับ เราเอง ต้องดำเนินดำเนินการอย่างไรหรือต้องปฏิบัติอย่างไร ก็ถามตัวเองก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนอย่างมั่นคง ก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเต็มที่ นะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด จนเป็นมูลเหตุที่มีการถอนทนายความ อย่างที่ปรากฏตรงนี้เนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากความขัดแย้ง เราต้องยอมรับนะครับมันเกิดจากความขัดแย้ง ของทางกลุ่ม เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายยูทูบเบอร์สองฝ่ายที่ มีการด่าทอกันไปมาอย่างที่ปรากฏนะฮะทุกท่านก็คงจะทราบดีแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสตุ้งสตางค์เงินค่าจ้างต่างๆที่ มีการให้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกันของทั้งสองฝ่าย นะครับ ตามที่มียูทูบเบอร์ช่องดังๆทนายความช่องดังๆเขาวิเคราะห์ไว้ ผมก็ไปติดตามฟังดูหมดเลยนะครับ นะครับ สุดท้ายแล้วผมทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ได้แต่แค่นั่งฟัง เพราะปัญหาที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่คดีความของผม นะครับ นะครับแต่ผมมี ความรู้สึกในฐานะที่เป็นเพื่อน นะครับเป็นเพื่อน นะครับที่ห่วงใย ตัวลุงพลป้าแตนในฐานะที่เป็นเพื่อน เป็นพี่ นะครับในฐานะที่เป็นทนายความเจ้าของคดีบางเรื่อง นะครับก็มีความกังวล แทนทั้งสองท่านนะครับว่า หากทั้งสองท่านเนี่ย ไม่เรียกสติตัวเองกลับมาให้เร็ว นะครับ ก็ จะทำให้การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปได้โดยยาก นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝาก คลิปนี้ไปเพื่อให้ลุงพลป้าแตน ได้โปรดรับฟังไว้แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ นะครับแล้วก็ให้ลุงพลป้าแตนก็ ตั้งสติสตางค์ให้เรียบร้อยนะครับในการหาทางออกก็แล้วกันเบื้องต้นก็ยินดีนะครับมีอะไรที่พอที่ผมพอจะช่วยปรึกษาได้ก็ยินดีนะครับ ก็สามารถคุยกันได้ไม่เป็นไร นะฮะ เอ่อ ทุกท่านครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า เอ่อหลายๆคนเนี่ย ไม่ได้มีการคาดคิดมาก่อน นะครับหลายๆคนเองไม่เคย ได้มีการตั้งหลักมาก่อน ถึงแม้จะมีบางส่วน มีการพูดออกมาว่ามีการคาดเดาเอาไว้แล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเพียงการคาดเดาซึ่งไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริง นะครับเมื่อกี้นี้ผมก็ไปตามดูครับ มีการนำเสนอหลักฐานกัน สลิปโอนเงินการสนทนากัน มีการกล่าวเอ่ยชื่อพาดพิงกันไปพาดพิงกันมาผมก็นั่งฟังอยู่ นะฮะ ก็รู้สึกห่วงนะฮะ รู้สึกห่วงทุกฝ่ายจริงๆนะฮะ แล้วก็ ผมเองก็คงจะเฝ้าติดตามนะครับดูข้อมูล ติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นจากทางช่องข่าวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนไม่ว่าจะเป็น YouTube ยูทูบเบอร์ช่องไหน นะครับผมก็จะเฝ้าติดตามเก็บข้อมูลวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้จะจบอย่างไร นะครับหนทางของเรื่องนี้จะจบอย่างไร จะมี การสูญเสีย กัน ในข้างหน้าในโอกาสข้างหน้าอย่างไรหรือไม่ผมยังไม่รู้ นะครับ แต่ที่แน่ๆเท่าที่เห็นอยู่ก็คือความโกรธ นะครับความโมโหความเกลียด นะครับ ที่ทั้งสองฝ่ายมีให้กันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้จะจะพูดยังไงหรือจะไปบอกให้ทุกฝ่าย ทำอะไรยังไงก็คงไม่มีไม่มีปัญญา ได้แต่ เฝ้าดู อยู่ห่างๆนะครับ นะฮะเฝ้าดูอยู่ห่างๆและก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเอง จะ สามารถตั้งสติหรือเรียกสติตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดเช่นเดียวกัน นะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายท่านคืนนี้น่าจะนอนไม่หลับมีหลายท่าน นับจากวันพรุ่งนี้ไปอาจจะเกิดความเศร้าความเครียดความทุกข์ นะครับผมฝากเป็นข้อคิด นะครับ ขอให้ทุกท่านอย่าเครียดอย่าทุกข์ ขอให้ทุกท่านเฝ้าดู นะครับเฝ้าดู ข่าวสารต่างๆด้วยความมีสติและด้วยการใช้ปัญญาของตัวเอง นะครับ นะครับดูอย่างมีสติและโดยใช้ปัญญาอย่าใช้อารมณ์ นะครับ นะครับวันนี้ทุกท่านผิดหวังผมเข้าใจวันนี้ทุกท่านคาดการไม่ถึงผมเข้าใจวันนี้ทุกคนมีความโกรธผมเข้าใจ นะครับแต่การโกรธที่เกิดขึ้น เสียใจที่เกิดขึ้นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับไม่สามารถช่วยเหลือลุงพลป้าแตนได้ นะครับสิ่งที่ท่านกำลังเป็นอยู่นั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านจะต้องตั้งสติ นะครับสติและปัญญาเท่านั้นจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นได้ นะครับเราจะต้องหยุดตีโพยตีพาย นะครับ นะครับเราจะต้องนั่งฟังลุงพลป้าแตนจะต้องรีบตั้งสติขึ้นมารีบปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่คุณไว้วางใจ ในการหาแนวทางในการวางงานแนวทางต่างๆในการแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ให้เร็วที่สุด นะครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันหมายถึง สิทธิเสรีภาพของคุณ มันหมายถึงชีวิตตัวคุณและครอบครัวของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝากเป็นข้อคิดตรงนี้ในยามค่ำคืนตรงนี้ก่อนที่ผมจะไปนอน อัดคลิปวิดีโอตรงนี้ ด้วยความปรารถนาดีด้วยความห่วงใย อัดคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตน จะในฐานะอะไรก็ช่างในฐานะที่เป็นทนายความเจ้าของคดีในฐานะที่เป็นเพื่อน ในฐานะที่เป็นพี่ และในฐานะหนึ่งที่ผมเป็น เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนเหมือนกัน นะครับผมสัญญากับทุกท่านได้อย่างหนึ่งครับคือตัวผมเอง นะครับจะทำงานที่ผมรับผิดชอบมา รับค่าจ้างมาอย่างดีที่สุด นะครับจะทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับจะทำมาทำงานแบบเต็มที่ นะครับผลสุดท้าย ก็ขึ้นอยู่กับศาลท่านนะครับ นะครับผมก็เชื่อว่าลุงพลป้าแตนก็คงจะเข้าใจผม นะ สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ถือว่าช็อกวงการบ้านกกอกจริงๆสะเทือนไปทั้ง ประเทศเลยนะครับสะเทือนไปทั้งโลกเลยนะครับเพราะมี เอฟ ซี บางส่วนอยู่ต่างประเทศ ซึ่งหลายคนก็แสดงความห่วงใย นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะต้องเฝ้าติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นของทั้งสองฝ่ายอย่างใกล้ชิดและ โดยมีสติเท่านั้นนะครับอย่าใช้อารมณ์ ต่อให้วันนี้ท่านโกรธจนเป็นฟืนเป็นไฟวันนี้ต่อให้ท่านเสียใจน้ำตา ไหลออกมามากมายต่อให้ท่านไม่กินข้าวนอนไม่ได้ มันไม่สามารถช่วยเหลือลุงพลได้ นะครับมันไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน ส่งกำลังใจไป นะครับส่งกำลังใจไปให้ลุงพลป้าแตน ให้เขาสามารถยืนหยัดให้เขาสามารถเดิน ต่อไปได้นะครับ ต้องย้ำนะครับเดินต่อไปได้โดยถูกวิธี เดินต่อไปได้โดยถูกต้อง ทั้งกฎหมายและศีลธรรม นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังสื่อสาร นะฮะ นะครับนะครับส่วนใครจะมีปัญหาไม่เข้าใจกับใครก็เป็นเรื่องของเขาปล่อยเข้าไปไม่เกี่ยวข้องกับลุงพลป้าแตน นะฮะเอาประมาณอย่างนี้ ผมเองก็คงจะ เก็บเนื้อเก็บตัวบ้างนะช่วงนี้อาจจะสักวันสองวัน ไม่อยากจะยุ่งอะไรมากมาย นะครับไม่ใช่อะไรหรอกครับ กลัวว่าตัวเองนี่แหละครับจะกลายเป็นประเด็นที่เขาจะหยิบยกไปด่าไปว่ากันอีกแล้วไปแขวนอีกแล้ว นะครับแล้วก็บางทีก็ตัวเองก็ไปโดนลูกหลง นะครับบางทีก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือคำว่านอนนาครับ นะครับลุงพลบอกว่าช่วงนี้หลายคนไปนอนนามันจำเป็น บางทีต้องต้องจำเป็นจะต้องไปนอนนา เพราะถ้าเกิดผมมาวุ่นวาย เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ปัญหามันจะบานปลายปัญหามันอาจจะลุกลามได้ซึ่งผมเองไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเหตุการณ์อย่างนั้น นะครับไม่อยากทำตัวเป็นตัวเจ้าปัญหา เพราะนั้นอยู่ในมุมของผม อยู่ในซอกในหลืบที่ผมควรจะอยู่ นะครับ นะฮะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะเอ่อ เอ่ออะไรนะ ทอดทิ้งหรืออะไรไม่ใช่ครับพร้อมจะให้คำปรึกษาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ เท่าที่ในขณะนี้ผมจะช่วยได้ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านขอให้สบายใจได้ครับผมยังเป็นเพื่อนของลุงพลเป็นเพื่อนของลุงพลกับป้าแตน ยังเป็นทนายความของลุงพลกับป้าแตนอยู่เสมอและอยู่ตลอด นะครับไม่ได้เคยมีความคิดที่จะมาถอนตรงถอนตัวอะไรไม่มี นะครับ จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ